กำลังเป็นไข่พี่น้องเอ๋ย พี่ สี่ดอกครับ หม่องนี้ครับ สี่ดอก สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ กับบ่าวเมืองเลยพี่น้อง มื้อนี้ครับ พ้อกันยามแลงๆ ครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจหน้าที่จากงานประจำครับผม เลยสิพาพี่พาน้องเฮาขึ้นโคก หาเก็บเห็ดลองเบิ่งซั่นดอกหว่าพี่น้อง มาฮอดป่าแล้วล่ะครับ นี่ เก็บไปใส่พาแลงจักหน่อยเป็นนึ่งจุแจ่วนี่เว้าแล้ว โอ้ อันนี้ตายแล้วบ่นี่พี่น้อง เน่าแล้วบ่นี่ โอ้ย เน่าแล้วครับ เอาไว้ให้มันเป็นเชื้อเกิดปีหน้า หลายครับพี่น้อง เห็ดยามนี่ เมื่อวานนี้บ่าวเมืองเลยมาเก็บ พ้อกำลังดอกตุ่มๆ บ่าวเมืองเลยก็จ่งไว้ก่อนครับ มื้อนี้ว่าสิมาเก็บไปนึ่งใส่พาแลงซั่นดอกพี่น้องนี่ ขึ้นทางลัดมาครับพี่น้อง อันนี้แม่นหยังนี่ ขึ้นทางลัดมาจากหลังโรงงานบ่าวเมืองเลยครับ ลัดมาภูนี่ บ่แม่นมันบานหนีจากเบิดแล้วบ่บานนี้ พี่น้องเอ้ย นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย พี่น้องเลี้ยงแซบลาบอยู่นี่ เห็นบ่ครับ อยู่ในกล้องนี่ ฮะ พู้นน่ะ ยายเต็มอยู่พี่น้อง มันก่อนมันแก่บ่นี่ โอ้ย กำลังงามพี่น้อง กำลังงาม ท้องกำลังตันครับ ได้นึ่งจุแจ่วส้มๆ กินยามแลงนี่ซั่นดอกพี่น้อง โอ้ย มันเฒ่าแล้วนี่พี่น้อง เฒ่าแล้ว ให้มันเป็นเชื้อเกิดปีหน้า เลือกเอาได้ครับ พุ้น เพราะว่าเห็ดหลายครับยามนี้ เห็ดมันหลายอีหลีพี่น้อง นี่ดอกกำลังงามครับนี่ โอ้ย อีหยังเนาะ เหลืองๆ อยู่เทิง บ่แม่นเห็ดระโงกบ่บัดนี้พี่น้อง เดี๋ยว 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 บ่าวเมืองเลยสิพาขึ้นไปเบิ่งครับ เอาดอนนี่ก่อน เอาดอนนี่ก่อน นี่ ดอนนี่ก็บักหลายหนึ่งนี่ ว้าย อันนี้หมายใหม่เด้นี่พี่น้อง หมายใหม่เด้นี่ บ่าวเมืองเลยขึ้นลัดหลังโรงงานมา เบ้ย เบิ่งดูพี่น้อง มันเป็นจังไดนี่ หึ เอาอยู่อยู่บ่นี่พุ่น มึงดู สองฝ่ามือปิด ฝ่ามือเดียว โพดโพ พี่น้องเอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่ อันนี้มันแก่แล้วครับ อันดอกใหญ่ๆ นี่ จ่งไว้ให้มันเป็นเชื้อเกิดปีหน้าเอาครับ นี่เฮามาหาเก็บอันน้อยๆ นี่ ดอกจังซี่กำลังแซ่บนี่พี่น้องนี่ กำลังแซ่บครับอันนี้ ส่ำนี้แหละครับ บ่าวเมืองเลยจ่งไว้มื้อวานนี่ มื้อนี้ก็เลยสิมาเบิ่ง นี่ คักขนาดพี่น้องเอ้ย ตัดขาไปนำครับ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่กำลังงามๆ พี่น้อง แข็งๆ ท้องตันๆ แบบนี้กำลังงามครับ พอได้ไปนึ่งครับพี่น้อง ยุงก็หลายพอยุงเด้อครับ หน้ายามนี่ หน้าฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งฝน ไป ขึ้นไปเบิ่งอันดอกเหลืองๆ พี่น้อง โอ้ เหลืองๆ อยู่เทิงพุ้นครับ แม่นเห็ดระโงกบ่ โอ้ ฮ้อน เข้าในป่าแฮงฮ้อนแฮงอ้าวพี่น้อง ฮะ มันจังไดนี่ โอ้ย เห็ดระโงกอีหลีตัวเนี่ยพี่น้อง เสียท่ามันบานแล้ว เอาอยู่บ่ เอาไปป่นบ่ เห็ดระโงกตัวเนี่ย เดี๋ยวๆ บ่าวเมืองเลยสิเอาไปป่นครับผม เรียบร้อย เข้ากะต่าแล้วพี่น้อง โอ้ย ป่นแซ่บๆ ครับ เห็ดระโงกครับผม เอา บ่แม่นแม่นอีกตึมแล้วบ่พี่น้อง ไป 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 บัดนี้ โอ้ย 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 มันสิค่ำก่อนพี่น้อง มันสิค่ำก่อน พุ่นเหลืองอุ้ยหุยอยู่พุ่น เห็นบ่พุ่น พุ่น อุ้ย ไป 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 บัดนี้อ่อนซ้อนเด้พี่น้องเอ้ย ว้าย บ่ต้องสืบบัดนี้พี่น้อง โอ้ย คือสิค่ำก่อนแท้เนาะบัดนี้ เบิ่งดู กำลังเป็นไข่พี่น้องเอ้ย พี่ สี่ดอกครับ หม่องนี้ครับ สี่ดอก นี่บ่าวเมืองเลยขออนุญาตเก็บก่อนเด้อครับเด้อ พ้ออีกแล้วพี่น้อง แต่มันบานครับ อุ้ย มาบ่ทันพี่น้อง บ่าวเมืองเลยสิพาไปเบิ่ง โอ้ย ดอนนี่ดอนเห็ดระโงกตัวนี้ บาน บาน มันบานพี่น้อง บานแล้วครับ กลุ่มนี้ก็บานแล้วพี่ บานก็เอาครับ เอาไปป่นครับ นี่ โอ้ ยุงก็หลายพอยุงพี่น้องเอ้ย ยากันยุงก็บ่ได้เอามา เบิดแล้วบ่ ออกส่ำนี้บ่ มันต้องได้เคลียร์เบิ่งเด้ครับ คันว่าเห็ดระโงกนี่ เพราะว่ามันสิออกเป็นไข่อยู่ต่ำๆ พุ้นนะ เฮาสิบ่เห็นมัน มันสิเสียเวลานำเคลียร์จั่งซี้เนาะ บัดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย เอา พ้อหม่องพ้อหมายไว้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้ามีเวลาหลายๆ บ่าวเมืองเลยสิพามาเคลียร์ลองเบิ่งครับ ไปกันต่อบัดนี้พี่น้อง คักขนาดพี่น้อง กลุ่มนี้ก็ได้ ดอกบักใหญ่ครับผม เอา เอา โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาพ้อเห็ดระโงกอีกตื่มแล้วพี่น้อง เฮ้ย คือสิมาค่ำก่อนแท้เนาะบัดนี้ พุ้นพี่น้อง เหลืองเอิ่มเซิมอยู่เทิงพุ้น พี่น้องเห็นบ่ เห็ดระโงกเด้อหั่นครับ ไป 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 ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว พี่น้องเอ๋ย ฟ้าวนำเวลา บ่าวเมืองเลยเลิกการเลิกงานก็ค่ำแล้วครับ โอ้ย ยุงก็หลายพอยุง พี่น้อง สิมาพ้อเห็ดระโงกยามค่ำมานี่ เบิ่งดูพี่น้อง มาพ้อยามค่ำครับ มันมีแต่ดอกบานๆ ครับผม บานเบิดแล้ว นี่ดอกตูม ดอกตูมดอกหนึ่งอยู่นี่กำลังงาม เอาเก็บ เก็บ บ่าวเมืองเลยเก็บก่อนพี่น้อง พอ พอ พี่น้อง พอ ค่ำครับ ค่ำ อันนี้เห็ดเผิ้งครับ เห็ดระโงก โอ้ เห็ดระโงกได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ได้แกงบักใหญ่หนึ่งพุ้นล่ะครับ เห็ดระโงก นี่เห็ดเผิ้งครับผม เอาไว้ติดตามต่อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ บ่าวเมืองเลยสิพามาหาเคลียร์เห็ดระโงกอยู่นี่อีกตื่มพี่น้อง ขอบคุณครับ